อันนี้ต้องยืมมุกคุณสอเมื่อวานนี้คุณสอบอกว่าข่าวต่อไปนี้ก็จะมาดูเรื่องของเรา
ว่าครับ
วันของเราที่กำลังจะมีขึ้น
อืม วันคนชรา <laughs> วันเด็ก
วันเด็ก
อ่า
วันเด็ก วันเด็กแห่งชาติเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม หรือว่าเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเห็นบรรยากาศและที่หน่วยงานต่างๆเขามีการเตรียมความพร้อม
อ่า
ให้เด็กๆเนี่ยไปร่วมกิจกรรม
หลายหน่วยงานก็ไปหาของขวัญของต่างๆจะมาให้เด็กๆกันแล้วนะคิดกิจกรรมกันแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ ส่วนพวกเราเองเนี่ยก็จะไปต้อนรับเด็กๆนะคะ ก็ยังเป็นวันของเราเหมือนกันนะคะ
โอเคได้นะ
มีหลายจุดนะคะ บรรยากาศในพื้นที่ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเริ่มคึกคักนะคะ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนก็เขาจะมีการจัดกิจกรรมขึ้นมาหลากหลายเลยนะคะ เพื่อพัฒนาศักยภาพตามคำขวัญวันเด็ก รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี แล้วก็มอบของขวัญสร้างความสุขให้กับเด็กๆค่ะ โดยพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กำหนดจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด อนาคตเด็ก อนาคตประเทศไทย ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ มกราคมค่ะ ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ พิธีเปิดเนี่ยมีไปช่วงสายที่ผ่านมาจัดที่ไอคอนสยามนะคะ วันที่ สิบสาม มกราคมค่ะ แล้วก็คือพิธีเปิดเนี่ยเขามีช่วงสายที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีวันที่ สิบสาม มกราคมด้วยนะคะ โดยวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคมเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะชีวิต รู้เท่าทันสื่อออนไลน์ และส่งเสริมการออมการลงทุน วันที่ สิบสอง มกราคมมีพิธีมอบรางวัล ประกวดเรียงความและกิจกรรมพาน้องดูหนังวันที่ สิบสาม มกราคม มีการศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมชุมชน ณ ชุมชนกุดีจีน แล้วก็วันที่ สิบสี่ มกราคม มีกิจกรรมเรียนรู้ทักษะชีวิตและชมภาพยนตร์ น้องๆ สามารถไปติดตามข้อมูลกิจกรรมในแต่ละวันได้ที่ เฟซบุ๊ก ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ
อันนี้อาจจะฝากผู้ปกครองช่วยดูนะครับแล้วก็พาน้องๆไปนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับหรืออีกหนึ่งหน่วยงานนะครับก็คือมูลนิธิปอเต็กตึงนะในวันนี้ก็คือ
ค่ะ
สิบ มกราคมเนี่ยก็จะมีการมอบชุดของขวัญวันเด็กนะมีทั้งสมุดดินสอดินสอสีไม้บรรทัดกระเป๋าดินสอให้กับเด็กนักเรียนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็มีผู้แทนโรงเรียนและก็ผู้รับมอบที่มูลนิธิร่วมกันจัดส่งชุดของขวัญวันเด็กไปมอบให้กับเยาวชนในภูมิภาคด้วยผ่านหน่วยงานต่างๆของทุกจังหวัดทั่วประเทศตลอดจนหน่วยงานต่างๆทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจำนวนของขวัญที่มอบให้เนี่ยถ้าคิดเป็นมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ไปที่สุโขทัยค่ะ ทางจังหวัดก็เปิดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาตินะคะ ซึ่งจัดภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัยค่ะ วันนี้มีโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสุโขทัยเขานำนักเรียนเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการนะคะ ซึ่งในจังหวัดสุโขทัยจำนวน สิบ โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนเข้าร่วม เจ็ดร้อยหกสิบแปด คน ในงานก็มีการมอบของขวัญให้กับเด็กๆ มีการจัดบูธให้ความรู้บริการอาหารเครื่องดื่มให้กับน้องๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
อืม
จักรยานก็มานะคะสำหรับของรางวัลที่มอบให้
เนี่ย ถูกต้องนะฮะ ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับตามร้านขายของขวัญตุ๊กตาเครื่องเขียนเครื่องกีฬาร้านขายของเล่นต่างๆในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะครับก็มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเป็นผู้ไปช้อปปิ้งแทนนะไปเลือกซื้อสินค้ากันอย่างคึกคักนะครับเพื่อที่จะนำไปแจกนะครับให้กับเด็กๆไปร่วมเล่นเกมจากของขวัญและกิจกรรมต่างๆซึ่งปีนี้นะสามารถกลับมาจัดได้อย่างเต็มรูปแบบผู้ประกอบการร้านค้าก็บอกเลยนะครับว่าวันเด็กปีนี้คึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมาแล้วขายดีมากว่าสัปดาห์แล้วนะครับสินค้ายังขายอยู่ในราคาเดิมบางร้านนะยังใจดีจัดของแถมเพื่อสนับสนุนในการจัดงานให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนต่างๆอีกด้วยนะครับเพื่อให้เป็นของขวัญกับเด็กๆครับ
ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ไปที่จังหวัดยะลานะคะ นี่ค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องเล่นตื่นเต้นท้าทายภายในโซนผจญภัยค่ะ นี่ค่ะ
อืม
ที่เขาเตรียมไว้ให้กับเด็กได้มาร่วมสนุกในงานวันเด็กของเทศบาลนครยะลา ภายในพื้นที่บริเวณด้านหลังสวนน้ำสนามช้างเผือก จะมีทั้งหมด แปด ฐานด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยกระเช้าลอยฟ้า สะพานคอมมานโด สะพานลิง ไต่ผาจำลอง ล่องแพพายเรือ นินจา มวยทะเล
โอ้โห
นี่
อ่า
ดิฉันจำได้เลยเพราะว่าเพิ่งจะผ่านมาไม่นาน
โอเค
คือคือเคยเข้าไปร่วมกิจกรรมนี้ อันที่มันแบบเป็นเป็นไต่อะเป็นไต่ขึ้นไปข้างบนอะโอ้ยตอนขึ้นไปนี่สบายมากเลยนะแต่ปรากฏว่าลงไม่ได้
อืม ครับ อืม ลำบากกว่าตอนขึ้น
กลัว เออ คือพอมันจะลงแล้วแบบเนี่ยน้องๆเขาเก่งนะ
<laughs> นี่อันนี้ปีนหน้าผาจำลองนะ
นี่สมัยเราไม่มีเนาะแบบเนี้ย มีไหมสมัยคุณทันไหม
มี
<laughs> เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสุขให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ยังมีทักษะเรื่องของการหนีไฟด้วย
อ่า
อ่าอันนี้คือได้ทั้งฝึกอบรมแล้วก็ยังได้
ความสนุกสนานด้วย
เรียนรู้นะคะ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจะเป็นยังไง นี่แบบนี้ก็มีนะคะอู้อยากจะย้อนกลับไปอยู่ในวัยเด็กแบบนี้จริงๆ
ตอนนี้ก็วิ่งได้เหมือนกันนะแต่ว่าข้อเข่าอาจจะไม่เอื้อเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ซึ่งโซนผจญภัยนี้เนี่ยกำลังเร่งดำเนินการอยู่บอกว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการสาธิตแล้วก็ทดสอบย้ำเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ
มาเล่นตรงนี้รอบเป็นรอบ เราแบ่งออกเป็นเช้าสองรอบบ่ายสองรอบรอบรอบละสองชั่วโมง รอบหนึ่งก็มีเด็กประมาณสองร้อยคนที่เราสามารถควบคุมดูแลความปลอดภัยได้นะครับ การเล่นทุกอย่างเราจะมีเรื่องของชูชีพความปลอดภัยสูงเลย เหมือนกระเช้าลอยฟ้า safety มันก็จะมี belt มีอะไรนะครับ เราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก
นี่นะคะ ไปอีกจุดหนึ่งที่ปัตตานีนะคะ ทางจังหวัดก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดงานวันเด็กที่สนามกีฬากลางจังหวัดค่ะ เปิดโอกาสให้เด็กมาแสดงออกถึงความรู้ความสามารถ แล้วก็ยังได้รับความสุขความสนุกผ่านกิจกรรมต่างๆนะคะ มีทั้งการเล่นเกม แล้วก็มีเรื่องของวิชาการ มีกิจกรรมกู้ภัยด้วย การแสดงบนเวที แล้วก็ยังมีการเลี้ยงอาหารของรางวัลด้วย คาดว่าปีนี้เนี่ยจะมีน้องๆเข้ามาร่วมกันเป็นจำนวนมากนับหมื่นคนค่ะ ทางจังหวัดก็มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ไว้แล้วนะคะ ที่สำคัญคือขอความร่วมมือผู้ที่จะเข้าร่วมกิจกรรม ขอความร่วมมือนะคะ ว่าอยากจะให้สวมหน้ากากอนามัย
ครับ อืม
เวลาเข้าไปร่วมงานอย่างน้อยเนี่ยมันก็ป้องกันเราจากเชื้อโรคต่างๆได้นะคะ
อา